มันสิรู้สึกจุกๆแดง <laughs> จักหน่อยหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้สิพามาลองเบิ่งผ้าอนามัยแบบสอดนะคะ บ่เคยใส่คือกันนะคะ พอก็สิเป็นประมาณนี้นะ จากนั้นนะคะเราก็แกะออกมาจั่งซี้ เขาบอกว่าเราต้องล็อก นี่ตรงนี้ก็คือมันล็อกแล้วนะคะ จากนั้นก็ให้เราจับตรงนี้แล้วก็ดันนะคะ แล้วก็ดันตรงนี้เข้า จากนั้นก็ดึงอันนี้ ส่วนนี้ก็คือทิ้งนะคะ ส่วนนี้ก็สิเป็นปลาย เดี๋ยวเราสิมาทดสอบด้วยเชอรี่นะคะ เพราะว่าเชอรี่มีสีแดง โอ้เป็นเด่นใส่เสื้อแล้วบ่น้องเลย โอเค มาเบิ่งว่าเขาสิเก็บ เป็นการดูดดูดซึมที่เร็วมากๆเลย เดี๋ยวเอาน้ำใส่อีกประมาณนี้นะน้ำโอ้ ถือว่าเก็บน้ำได้หลายอยู่เดะนี่ สิบอกว่า <laughs> อันรถก็หัดใส่คือกันค่ะ บ่แม่นว่าใส่มาโดนแล้ว เพิ่งซื้อมาแล้วก็ลองใส่ไปอันหนึ่งเนาะ เอ่อ สิมารีวิว <laughs> รีวิวว่ามันเป็นจั่งใดเนาะ เพราะอันนี้ความรู้สึกเจ้าของเด้อว่า ใส่แรกๆนะคะ ตอนสอดหั้น อันว่าอยากอายเดะ อันตอนสอดหั้นมันสิรู้สึกจุกๆแดง <laughs> จักหน่อยหนึ่งนะคะ อืม แต่ว่าเขาบอกว่าถ้าเราสอดลึก นะคะ สอดเข้าไปลึกๆ มันสิบ่เฮ็ดให้รู้สึกเจ็บ แล้วก็สิบ่รู้สึกว่ามีอิหยังคาอยู่ในในตรงนั้นนะคะ รถก็ลองเบิ่งแล้วนะคะ ตอนครั้งแรกนะคะ สอดเข้าไป แต่ว่าสอดบ่ลึกพอ มันก็เลยรู้สึกเจ็บๆ แล้วก็หน่วงๆเนาะ เหมือนมีอิหยังคาอยู่ตลอดเวลา ทีนี้ก็เลยอั่นเอาออกบัดนี้ ลองใหม่ ก็ไปลองอีกรอบนึงก็สอดให้ลึกกว่าเดิมนะคะ ก็คือว่าเราต้องสอดให้ลึกพอ พอสอดลึกพอแล้วก็มันก็สิบ่เจ็บเลย แล้วก็สิบ่บ่รู้สึกว่ามีอิหยังค้างคาอยู่ข้างตรงนั้นเนาะ แต่ว่าตอนที่โรสอดจะบ่ได้เป็นช่วงที่มีประจำเดือนนะคะ เป็นช่วงที่ปกตินี่แหละ เราก็อยากรู้อยากลองเนาะ เพราะว่าเกิดมาสามสิบเอ็ดปีแล้วบ่เคยใส่ผ้าบ่เคยใส่ผ้าอนามัยแบบสอด แต่ทีนี้บังเอิญว่าไปมีเพื่อนนะคะ เพื่อนเขากำลังใส่อยู่ก็เลยเกิดความรู้สึกเอ้ยอยากใส่นำเบิ่งอยากลองเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดนะคะ สรุปแล้วก็ถือว่าโอเค เดี๋ยวนะ คิดว่าน่าจะโอเคแหละเนาะ